ครับทุกคนนะครับวันนี้ เราก็ทำการติดตั้งนะครับกันสะบัดให้กับเจ้า Yamaha MT-07 นะครับ สำหรับ ประโยชน์ของกันสะบัดนะครับ ก็ตามที่ชื่อมันได้บอกไว้เลยครับ คือกันสะบัดนะครับ ก็เวลาเกิดรถเกิดการชกมวยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยได้เดี๋ยวลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ กันสะบัดที่เราติดตั้งนะครับ วันนี้เป็น YSS นะครับ YSS นะครับผม
S
SS ครับผมก็ช่วยในการ เวลารถชกมวยอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาเรียกว่ารถสะบัดนะครับรถชกหรือว่าเรียกว่ารถชกมวยนั่นแหละ ก็ช่วยได้ ก็คือมันจะปรับหนืดปรับอะไรตรงนี้ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดรถ ตกหลุมหรือว่าเจอคอสะพานแล้วเกิดอาการอย่างเงี้ย ตัวกันสะบัดนี้ช่วยได้นะครับ ส่วนสำหรับของการติดตั้งกันสะบัดที่ลูกค้าซื้อมาในวันนี้นะครับ ผมขอ ส่งต่อให้กับช่างโต้งนะครับ โอเคครับ
ครับนี่นะครับนี่ ตัวนี้เราได้ติดตั้งกันสะบัดนะ เราแล้วก็เราได้ modify เรือนไมล์
ครับ
เพราะว่าลูกค้าอยากได้ ถ้าเป็นของเดิมๆของกันสะบัดที่เขาให้ขามาก็คือกันสะบัดไป เรือนไมล์มันต้องยกขึ้นแต่เขาอยากได้ระดับเดิมแต่เราก็ต้องมา
ครับ
modify ตัวนี้
แล้วเกี่ยวกับการติดตั้งกันสะบัดวันนี้นะครับ เกี่ยวกับการติดตั้งกันสะบัดวันนี้เราทำอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
เราก็ต้อง สร้างบูชตัวนี้หนึ่งตัว เพื่อที่จะให้ได้กันสะบัด ได้ระดับของมัน
อ๋อ ถ้าเกิดไม่มีบูทตัวนี้กันสะบัดก็จะเอียง
เอียงแล้วมันจะทำให้แตก
ถูกไหมครับ
ง่าย แล้วก็เราได้มา
เรื่องของจอไมค์เป็นยังไงครับผม
สร้าง จอไม้ก็ ตอนนี้ก็โอเคแล้ว สร้างเอาไว้ที่ระดับเดิม เพราะเราสร้างบูธตัวนี้เอาไว้ เพื่อจะมายื่นออกมาสร้างบูธตัวนี้2ตัว
พอเราทำบูธเนี่ยครับเราเจอปัญหาอะไรบ้างครับช่าง
เจอครับ มันจะหนึ่งเลยคือกุญแจเนี่ยเปิดไม่ได้ นี่คือจะเป็นปัญหาหลักเลยครับ
ครับ แล้วช่างทำยังไงครับ
คือ ผมก็จะโมตรงนี้ใช้หัวบิลลิ่ง เว้าให้มันเพื่อจะเปิดกุญแจได้
อ๋อ ผมพยายามซูมอ๋อโอเค อ๋อส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ได้แจ้งลูกค้าแล้วว่ามันจะเปิดยากนิดนึง
แต่ก็เปิดได้
แต่ก็เปิดได้
หลังจากการทำแก้ไข
ใช่ครับ เพราะลูกค้าต้องการ แล้วก็นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็ติดตั้งปกติครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการ เปิดกุญแจเสียบกุญแจต่อกุญแจให้ดูนะครับ คือกุญแจมันจะใส่ยากนิดนึง เพราะตัวนี้มันจะมาเบียดกับรูกุญแจ แล้วเราก็ต้องเสียบเข้าไปให้ฝากุญแจมันเปิดก่อนฝานี้รูนี้ รูเล็กๆนี่ นี่รู นี่
อือฮึ
นี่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  ให้รูนี้มันเปิดก่อนเลี้ยงเข้าไป งัดบนนิดนึง งัดบนนิดนึงแล้วก็กดลงไปเลย ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ
อ๋อก็ไม่ยากนะครับช่าง
ใช่
โอ้โห
เราเปิดกุญแจได้เลย
นี่ก็เปิดแล้ว
ใช่ปกติ แล้วถอดออกก็เหมือนเดิม
เรือนไมล์ขึ้นปกติ
ขึ้นปกติครับ
อ๋อ
แล้วก็เวลาถอดก็ง่ายครับ ติดกุญแจแล้วก็ยกออกมา แล้วก็งัดขึ้นนิดนึงก็ถอดออกมาได้แล้ว
โอ้ง่ายนะครับ
ชิบชิบ
อ๋อคราวนี้ครับผมจะสอบถามเกี่ยวกับระดับตรงนี้ครับ
ครับ
ว่าเป็นยังไง
อ๋อความห่างของ
ใช่
ไอ้กันสะบัดกับเรือนไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ มีระยะห่างไหมครับ
มีครับตัวนี้เรา
อ๋อนี่ก็เห็นมองเห็นอยู่ครับ
จะทำให้มันไม่เบียด
ให้ตัวได้
ถ้าเบียดก็ เรือนไม้มีสิทธิ์แตกได้ครับ
นี่นะครับก็ มีช่องว่างนะ
ใช่ครับ
ครับผม เอาพูดดิ
พี่พูด
เอา
นึกไม่ออกแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอจบการ รีวิวการติดตั้งกันสะบัดการ modify จอไมค์ แล้วก็การเว้าหลบ ขาจอไมค์เพื่อให้เสียบกุญแจได้นะครับไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ
ครับบ๊ายบาย
ขอเต้นทีนึง <laughs>
อ้วนใช่ไหมอึดอัด